คุณค่ะ ไปแม่ แม่ไปเลย อยู่กับแฟน แฟนอาบน้ำจบ อยู่กับแฟนค่ะ แต่แฟนอาบน้ำจบเปล่า เป็นแฟนกันแล้วก็เรียกแฟนค่ะ ให้เกียรตินาง อยู่กับแฟน รอบนี้ดื้อน้อยลงเยอะมาก <laughs> รอบนี้น่ารักดื้อน้อยลง เอาใจเก่ง เอาใจช่ำเอาใจแฟน ดื้อน้อยลง ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ แต่จะน่ารักได้กี่วันมาดูกันนะคะ จะน่ารักได้สักกี่วันมาดูกัน มารอดูนะคะแฟนใหม่หน้าเดิม ไม่หน้าเดิมนะคะ น่ารักขึ้น <laughs> ใครบอกว่าหน้าเดิม น่ารักขึ้น ว่าแฟนฉันหน้าเดิมนะ แฟนฉันน่ารักขึ้น
ต่อหน้าองค์หลวงพ่อโต ว่าเราจะรัก
ลงคอนเทนต์เนี่ยคนก็ฉ่ำทุกคนเอาคิดดูดิรูปนั้นน่ะ รูปนั้นนะ รูปนั้นน่ะ รูปแรกที่แบบว่าไปที่นางซื้อดอกกุหลาบให้ฉันน่ะ เอาคนไลค์329,000อ่ะคอมเมนต์ 15,000แชร์ 2,100 ฉ่ำปะล่ะ <laughs> โอเค ดาราเบอร์หนึ่งก็ทำไม่ได้ค่ะ การันตีได้เลยเรียงมาเลยอ่ะ คนที่โพสต์ภาพอ่ะ วันวาเลนไทน์เอามาเลยค่ะดาราเบอร์หนึ่ง อ่ะ 300,000ไลค์ นะคะ <laughs> นะคะ ความดาราเบอร์หนึ่งนะคะดาราสาว <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกคนก็สมเพชเวทนาไงคนก็สมเพชเขาก็เลยกดให้ด้วยความสงสารนะคะ <laughs> เขากดให้ด้วยว่าโอ้ยสมเพชมึงเหลือเกินอีแพรรี่กูขอให้มึงเจอรักดีๆสักทีเถอะนะกูก็สงสารมึงเหลือเกินกูก็ขี้เกียจมานั่งดูข่าวมึงนะรักรักเลิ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 กรักรักนะเดี๋ยวโดนหลอกเดี๋ยวโดนต้ม นะกูก็สงสารมึงเหลือเกินกูก็ขอให้มึงแบบ กูก็ขอให้มึงแบบ โชคดีกับเขาสักทีอะไรประมาณนี้อารมณ์ประมาณนั้นนะที่คนก็กดไลค์ให้นะ <laughs> กดให้อะไรด้วยความสมเพชเวทนา ขอให้มึงสมหวังสักทีเถอะไปกูก็เชียร์มึงอะไรมึง กูก็ดูละกูก็ดูละก็มีไอ้นี่แหละไอ้เด็กนี่แหละที่มันดูจะดีหน่อย <laughs> ดูมันดูกูก็ไม่รู้นะแต่กูก็ดูมันก็ ดูมันก็อ่ะดีกับมึงอ่ะ ถ้าเท่าที่กูดูมา อ่ะกูเชียร์คนนี้ละกันดูมันมีการมีงานทำดีมีการศึกษาขยันทำมาหากิน อ่ะกูช่วยมึงแล้วกันกูเชียร์คนนี้ ใช่เวลาอารมณ์ประมาณนี้ไหมอารมณ์ประมาณนี้ไหม <laughs> อารมณ์ประมาณนี้ไหม คนกับคนอื่นกูก็ไม่ค่อยจะอินกับมึงนะ กูก็บอกตรงๆกูก็ไม่อยากคอมเมนต์กูเตือนมึงมึงก็ด่ากู ที่จริงกูก็อยากจะเตือนมึงนะกูก็เป็นห่วงแต่กูเตือนมึงคอมเมนต์มึงมึงก็ ด่ากูซะอย่างนั้นบล็อกกูอีกเดี๋ยวกูก็กลัวเตือนมึงเยอะมึงก็บล็อกกูกูก็ดูมึงไม่ได้ กูก็ไม่อยากจะเตือนมึงอะนะแต่ว่า ที่กูดูมาคนอื่นกูก็ไม่อินกับมึงนะแต่ว่าคนนี้กูก็อ่ะพอใช้ได้ <laughs> ประมาณนี้อารมณ์ feeling แฟนคลับน่าจะประมาณนี้แหละตัวพูดแทนใจแฟนคลับนะคะ พูดแทนใจแฟนคลับนะคะแฟนคลับว่า คนนี้แล้วกันกูเชียร์คนนี้แล้วกันนะโอเคจบ <laughs> ไม่พูดแบบความรู้สึกแฟนคลับไง พี่บุ๋มก็ไม่ตื่นแฟนคลับไงอารมณ์ความรู้สึกแฟนคลับที่เขากดไลค์ให้300,000ใจ <laughs> ไม่เคยได้ไลค์หลักแสนมานานมากแล้วนะ300,000นี่แบบโอ้โหเหมือนยุคที่เป็นพศเลยนะบอกให้นี่ไลค์300,000เนี่ยยุคพศเลยนะไลค์300,000แต่เคยแบบมี feeling แบบศึกวันแรกไลค์1 ล้าน อ้ำก็ทำไม่ได้ชมพู่ก็อย่าหวัง <laughs> โยชิหลบไปก่อนนะคะไม่มีใครทำได้1 ล้านไลค์นะคะตอนพศศึกออกมาวันแรกนะคะรูปแรกตอนหลังศึก1 ล้านไลค์นะคะ สถิติต้องลงเดี๋ยวต้องไปลงลืมเลยอะไปลงกินเนสบุ๊กก่อนว่าคนที่มี1 ล้านไลค์ในประเทศไทย น่าจะมีไม่กี่คน <laughs> 1 ล้านไลค์รูปนั้นคนกด1 ล้านไลค์ <laughs> ศึกตอนแรกไง ศึกวันแรก ไม่ใช่เขาสงสารแหละเขาสงสารเหมือนกัน <laughs> 1 ล้านคนเขาก็สงสาร กูก็อยากให้มึงอยู่เป็นพระนะกูก็ไม่อยากมึง สึกสงสารมึงเหลือเกิน <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นฟอร์ดอาบน้ำค่ะฟอร์ดอาบน้ำ อยู่กับแฟนอยู่กับใครล่ะมีแฟนก็อยู่กับแฟนสิ เป็นคนรักแฟนเป็นคนคลั่งรัก <laughs> อยู่กับแฟนอยู่กับใครล่ะ พวกหล่อนก็ไม่ตื่นกันฉันก็มีแฟนมีอะไรพวกหล่อนมันไม่มีใครเอาไง พวกหล่อนมันไม่เลิศไงผู้ชายก็ไม่อยาก ฉันมันเลิศ ฉันมันเลิศไงผู้ชายวอน <laughs> พวกหล่อนมันไม่เลิศไงพวกหล่อนมันไม่เลิศ นะใครจะมาเอา นะคะ <laughs> <laughs> นะคะฉันมัน two in one พวกหล่อนมัน one way พวกหล่อนมันแค่ one way เท่านั้น ฉันมัน two in one หญิงก็ได้ชายก็เลิศ <laughs> พวกหล่อนมันเป็นแค่ชะนีอย่างเดียว หล่อนจะมาเป็นแบบฉันไม่ได้หรอก พวกหล่อนมันเป็นแค่ one way ค่ะ มันทางเดียว ฉันมัน two in one
เสร็จแล้ว
เออเห็นไหม ที่รัก
ว่าไงคะ ว่าไงคะ
เออที่รักค่ะ
ว่าไงคะ
ไปเอากาแฟมาให้หน่อยสิ <laughs> ถ้าพูดเล่น
เอาสั่งเหรอ
ก็เธอไม่เอากาแฟกล่องมาให้เขาอะ
เอาเหรอ
ไม่ยอมถือถุงมา ไม่ได้อย่าโชว์เลย
เจ็บตามาก
เป็นไรอะ
เช็ดแรง
เอาอีกแล้ว
ทรมานมากกว่าจะเป็นแบบนี้
อ่ะเข้าใจหรือยังเข้าใจ feel กับเธอยังว่ามันลำบากมากเขาติดขนตาให้ด้วยเหรอ
ใช่
เออนั่นแหละไม่มันต้องดึงขนตาต้องดึงก่อนที่จะอันนี้
เจ็บตามาก
ไปทำให้ดีๆไป เพิ่งอาบน้ำเสร็จ นางเพิ่งอาบน้ำเสร็จ
คนมันจะสวย มันก็
ผู้ชายวอนคุณแม่
หน้าใสขึ้นมากเลยอ่ะ
เอาก็เขาอันนี้ให้ไงแล้วก็เราก็ดีวิตามินอีกทุกคนไปสั่งอะไรก็ได้ไปกาแฟก็ได้ปลาก็ได้หน้าโปรไฟล์ขอแค่ออเดอร์เดียวหน้าโปรไฟล์ขอแค่ออเดอร์เดียวได้ไหม หน้าโปรไฟล์ค่ะขอออเดอร์เดียวได้ไหม ไม่ได้เหรอ คนละออเดอร์ได้ไหม 3,400 เนี่ยไป
โอ้คนดูเยอะมาก
เออไปแล้วเดี๋ยวให้ดูผู้ชาย ไป สั่งไปแล้วขอบคุณค่ะ แล้วใครยังไม่ได้สั่งอ่ะ เอาช่วยกันกดหรือจะไปขึ้นสถานะถ้าคนสั่งกาแฟจะไปขึ้นสถานะ
เออ
เอาจริงขึ้นสถานะไหม
ขึ้นขึ้น
แต่ต้องสั่งกาแฟให้ครบก่อนไป คนละกล่องเองไปคนละกล่องขอตะกร้าเต็ม ได้ไหม ได้ไหม พี่โป๊ตสวัสดีค่ะพี่โป๊ตขอบคุณค่ะสั่ง ได้ไหมโปตั้งสถานะไป โปตั้งสถานะ ไปถ้าสั่งกาแฟนะ โอเคเดี๋ยวเอากาแฟขึ้น แต่กาแฟอยู่ข้างล่างอ่ะ ต้องเดินลงไปเอากาแฟก่อน เดี๋ยวฉันเดินลงไปเอากาแฟดีกว่าไม่เป็นไรเพื่อที่ดิฉันจะได้ขายของแล้วพี่หมออ้ำมาจองอันนี้ให้ดีมากเลยเป็น2ชั้นงงมาก แล้วฉันก็ต้องแบบ ฟอใส่เสื้อผ้ายัง
ใส่แล้วใส่แล้ว
โอเค เดี๋ยวพลิกกล้องก่อน แล้วดูดิ ดูห้องนอนดูฟิล <laughs> ที่นอนอยู่ข้างบนทุกคนงงมาก ใส่เสื้อแล้วนะ
ใส่แล้ว
เดี๋ยวเขาลงไปเอากาแฟแป๊บนึง ทุกคนเดี๋ยวลงไปเอากาแฟก่อน อุ้ยกระเป๋าอยู่ข้างบนเนี่ย กูเดินขึ้นเดินลงอีก นี่ที่รักฉัน รอไหมทุกคนแฟนฉันรอไหม เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อน โอ้ย <laughs> กว่าจะได้นอนโปรตั้งสถานะได้ค่ะเดี๋ยวไปเอากาแฟก่อนโปรตั้งสถานะห้องดีมากพี่หมออ้ำขอบคุณพี่หมออ้ำมากเลยพี่หมออ้ำเป็นกัลยาณมิตรที่ดิฉันแบบดิฉันคิดว่าชาตินี้ดิฉันหาไม่เจอแล้วดิฉันพูดตรงนะไม่ได้พูดโอเวอร์นะมาทำหน้าก็โปรฟรีตลอดชีวิตเลยโปรฟรีตลอดทำหน้าไม่เอาตังค์ให้ตังค์โกรธด้วยนะ เคยไหมเคยมี feel แบบคนที่รักกันมากปะแบบว่าเราแบบอยากอุดหนุนทำอะไรเงี้ยอุดหนุนแต่ว่าถ้ามึงจ่ายตังค์ให้กูกูโกรธนะอย่างเงี้ยเคยไหมจริง <laughs> ถ้ามึงจ่ายตังกูกูโกรธถ้าไปกินข้าวด้วยกันมึงเลี้ยงข้าวกูกูโกรธ อะไรเงี้ยน้องกูกูเลี้ยงเองอะไรประมาณเนี้ย พี่ดูแลโปรตลอดชีวิต งงมาก รักเขาไหม
เหรอ
เอาดีๆรักเขาไหมเอาแบบไม่เล่น
อ้าวแล้วเล่นตรงไหนอ่ะ
รักตรงไหนรักที่ตรงไหน
รักเพราะว่ากาแฟอร่อยมาก
<laughs> พูดไปเรื่อย ไหนคีย์การ์ดอีกอันหนึ่งอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเมื่อกี้ไงโอ้อยู่ข้างบนอีกแล้วไปเอาคีย์การ์ดมาหน่อยโอ้ย เหนื่อย ดีๆทะลึ่ง
เอา ไหนอ่ะ
ฮะ
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงข้างนั้นนะเธอ ทุกคนแป๊บหนึ่งนะ ทุกคนโปรตั้งสถานะเดี๋ยวไปเอากาแฟก่อนอ้าวขำอะไรกันนะ แฟนฉันหล่อที่สุดในโลกเลย
จะอยู่ข้างเธอตอนในวันที่เหน็บหนาว
อยู่ข้างใคร
จะอยู่ข้างเราขอสัญญาไม่ไปไหน เป็นองครักษ์ดูแลเธอเรื่อยไป ไปเอากาแฟไป ไป
ทำไมอ่ะ
เสียงหมดละหมดแรง อุ้ยหน้าใสมาก
เดี๋ยวมานะแป๊บนึง
หน้าใสขึ้นมากเลย
ไม่ค่อยจะดูแลนางที่จริงนางอ่ะเป็นคนแบบ เขาผิวเขาดีอยู่แล้วทุกคนผิวนางดีอะไรดีแต่นางแบบฝึกสอนหนักไงแล้วครูพละอย่างเงี้ย ครูพละมันก็ กลางดงกลางแดดอะไรอย่างเงี้ย วิวดีทุกคนวิวฉ่ำ ทุกคนอย่าเพิ่งออกไปนะไปเป็นเพื่อนดิฉันด้วยดิฉันคุยฉันก็จอดรถไว้ไกลมากเลย ว่าไงครับ สาวๆ อยากมีเมียครับผม อยากมีเมียครับ หาเมียครับผม เอ๊ะปกติในห้องมันมีน้ำดื่มให้อยู่แล้วใช่ไหมครับมันมีตู้เย็นอยู่ใช่ไหม โอเคครับขอบคุณครับ จอดแล้วจอดรถไว้ไกลมากจอดรถไว้ข้างหลังอะเธอ โอ้ยมันไม่คือได้อยู่นะแพร 5,300สวัสดีทุกคนอย่าลืมติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ 5,300 คนขอบคุณค่ะ ฉันรู้หล่อนไม่ได้อยากมาดูฉันกันหรอกหล่อนจะมาดูแฟนฉันกันตอนฉันนั้นฉันไลฟ์คนเดียวคนดูฉัน500แหมพอฉันมีแฟนนะมาดู 5,000 จ้องอยากจะกินแฟนฉันกันฉันรู้พวกหล่อนน่ะ ไว้ใจไม่ได้หรอก มาอ่านกินแฟนฉันกันอยากจะกินอยากจะง่าแฟนฉัน ฉันรู้พันหมดเลย <laughs> ไม่นางยังไม่ได้แต่ นี่แล้วดอกไม้ช่ำแล้วก็มีแบบ FC ให้ไอ้นี้ด้วยนะคะ ยังไม่ได้ถ่ายให้เขาเลยเดี๋ยวขออนุญาตไว้ตรงนี้ก่อน อะไรใดๆโอ้แล้วเดี๋ยวขี้เกียจเอาขึ้นเอาลงมาเอาไปหมดนี่เลยขี้เกียจละ อู้แต่หนักมากเอาไปเถอะ เอาไปเถอะโอ้โหเชี่ยกล้ามขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวมันหนักอะไรวะเอาหนังสือออกก่อน มันหนักหนังสือ โอ้โหทำเหมือนเป็น บัณฑิตเนาะไปไหนพกหนังสือ 4-5 เล่มถามว่าอ่านไหมก็อ่านบ้างแหละ เดี๋ยว เป็นโรคอะไรไม่รู้ไปไหนต้องเอาหนังสือติดตัว เดี๋ยว แป๊บนึง เอ๊ะแล้วขาตั้งกล้องมันอยู่ไหนอะ แล้วขาตั้งกล้องฉันไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเหรอฟอร์ดมันเอาขาตั้งกล้องไปไว้ไหนเนี่ย แป๊บนึงนะคะทุกคน คุณแพรรี่มีแฟนแล้วปังมากอ้าว แสดงว่าตอนฉันไม่มีแฟนฉันไม่ดังเหรอคือยังไงเนี่ย คือฉันไม่มีแฟนแล้วฉันไม่ดังเหรอฉันงง ฉัน คืออะไรอ่ะ ฉันไม่ใช่คนมีชื่อเสียงเหรอฉันงงมาก ฉันดังเพราะผู้ชายเหรอ ตายแล้วแม่รู้แม่ต้องภูมิใจแน่เลย ดังเพราะผู้ชายค่ะ ไปนะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะน่ากลัวมากอ่ะ เธอมัน น่ากลัวมาก ใช่มีแล้วส่งเสริมกัน แต่ปกรณ์นางก็น่ารักของนางไง ปกรณ์นางน่ารักของนาง ล็อกแล้วค่ะล็อกแล้ว ล็อกแล้ว ล็อกแล้วนี่เดี๋ยวกดจากรีโมทได้ล็อกแล้ว เดี๋ยว นี่กดจากนี้เลย นี่กดจากอันนี้ กดจากรีโมทเลย ที่จริงถ้าเดินไปมันล็อกอัตโนมัตินะคะ ปอร์เช่มันล็อกอัตโนมัตินะปกติ ถ้ากุญแจห่างรถปุ๊บมันล็อกเลย อุ้ยขอบคุณ 5,000 ดูเป็นเพื่อนกันน่ะ ทุกคนนางจะทิ้งฉันไหมอ่ะ กลับมาครั้งนี้นางจะทิ้งฉันไหมฉันกลัวนางจะทิ้งฉันนะ นี่ หน้าก็จะแบบจะแต่งหน้าให้ฉันแบบเทาหลีมาก โทนเทาหลี แมนยังไงก็เป็นกระเทย แมนยังไงก็เป็นกระเทยค่ะเพราะว่าเสื้อเซเลอร์มูนขนาดนี้ <coughs> โอ้ย
พี่พอดี
ฮะ
มาอัด TikTok เล่นกัน
นี่เขาไลฟ์อยู่
นิดนึง
ได้เดี๋ยวมา เดี๋ยวเขานี่ตั้งก่อน
รู้ว่าเขาจะเล่นเพลงอะไร
เป็นอะไร